เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดเดินตามกำนันเนี่ยกัดทันที
แล้วเหยียบก็จม งัดตรงหัวรองเท้าดิงัดหัวรองเท้า
โอ้โห
ตีหาเหตุเหรอหรืออะไร
โอ้โห
แล้วเดินมาเลอะใหม่ คนอื่นเขาเดินผ่านมาได้นะคะขณะที่ ไกด์เนี่ยยังเดินตึ๊ดๆๆผ่านตรงกลางมาได้แต่คุณน้องตีอยู่ดีๆก็บุ๋มลงไป
ชุบเฮ้ย
เฮ้ย
ฝาเปิด นี่
อ้าว อยู่ว่างๆนะครับมาเตรียมดิน ใส่ถังเนี่ยไว้ ให้ดินเป็นก้อนก็ไม่เป็นไร
และตอนนี้นักล่าธรรมชาติก็ยังขมักเขม้นกับการอุดรอยรั่วเตาเผาอีวาเตะอยู่ล่ะครับ
ถ้ามันเริ่มใสๆเนี่ยแสดงว่าข้างในเนี่ยเป็นถ่าน
ใสๆหมายถึง
ควันไฟเนี่ยมันจะไม่แน่นแบบ ขาวๆแบบนั้น มันจะเป็นสีแบบใสๆ
เห็นไหมมันไม่ใช่ขั้นตอนที่ง่ายนะถ้าเป็นเล่นไป แล้ว
เทลงบนฝาตัวนี้เลย เทกองมาเลยแล้วก็ ถังมาตักดินใหม่
โอ้ พูดถึงขวัญ
ตรงนี้มานิดนึงครับบนนี้ ยิง นะครับสำหรับถ่านที่เราเผามาได้นี้นะครับ การใช้งานก็คือเราอย่าให้โดนน้ำ เราจะได้แท่งคาร์บอนนะครับเป็นแท่งคาร์บอนที่บริสุทธิ์หรือว่าเป็นลูกผลไม้ที่เราเผาออกมาแล้วนะครับเราอย่าให้โดนน้ำเราเก็บใส่ภาชนะเอาไว้ จะได้นานที่สุดนะครับ หลายปีนะครับเก็บได้หลายปีโอเคฐานนี้เรียบร้อย ผ่านเดี๋ยวเราไปฐานบ้านนี้คนมีน้ำยากันต่อนะครับ
เย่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 นักล่าธรรมชาติเผาถ่านเตาอีวาเตะเสร็จแล้วล่ะครับรู้ไหมว่าถ่านของพวกเขามีคุณภาพสูงสามารถนำไฟฟ้าได้โอ้โหเยี่ยมยอดอย่างนี้ต้องปรบมือให้ล่ะครับ เอ้าตื่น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 กันได้แล้ว ภารกิจยังไม่เสร็จรีบเข้านักล่าธรรมชาติเขามาจ่อคิวแล้วล่ะครับ
ทีนี้
แล้วก็อันนี้คือ
ถั่วเหลือง
อ๋อแช่น้ำไง
นี่แช่น้ำแล้วใช่ค่ะใช่ทิ้งไว้6
อ๋อคือแช่น้ำมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมอ๋อ
ถึง 8 ชั่วโมงนะคะเนี่ย6 ถึง 8 ชั่วโมงมันก็จะมีกลิ่นน้ำก็จะพองอย่างนี้นะคะ อ้าวเดี๋ยวให้มิวสิกปั่นแล้วกัน
มาเดี๋ยวเราเทให้
ช่วยกัน
คือปั่นจนละเอียดเลย
ต้อง
เราต้องมากรองอะไรไหมคะ
ต้องมากรอง
อ๋อ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย เอาเดี๋ยว
พอแล้วครับ
โอ้
เดี๋ยวพ่อแพงจับแล้วให้นัดเป็นคนคั้น
พี่รัก
คันยังไง
เดี๋ยวหนูคันก็ได้
บีบใครก็ได้
เลอะคนละคนเนี่ย
บีบ
ล้างแล้วค่ะฟังหลังเข้าน้ำ
โอเคนะคะ
นี่ก็ต้มนะครับ
ทีนี้ก็ ในถั่วน้ำเต้าหู้ที่เราเห็นในหม้อเนี่ยก็คือพี่ใช้น้ำทั้งหมด15 ลิตรนะคะ15 ลิตรต่อถั่ว3 กิโลนะคะ พอหลังจากเดือดแล้วเนี่ยเราก็เบาไฟให้เป็นไฟอ่อนอ่อนที่อ่อนเบาๆแล้วเราก็คอยหมั่นกวน อย่างนี้ประมาณ1 ชั่วโมง
ชั่วโมงนึงเลยเหรอ
โอ้โหยืนกวนอยู่ชั่วโมงนึง
ใช่แล้วค่ะสาเหตุที่ว่าทำไมเราต้องกวนเพราะว่าป้องกันไม่ให้มัน นอนเขาเรียกนอนก้นเพราะว่าจะไอ้พวกกากของมันเนี่ยมันจะทำให้ติดก้นหม้อแล้วทำให้มีกลิ่นไหม้ จะไม่อร่อย นะคะ
อยากกินอ่ะ
นี่ก็กวนประมาณ
แต่มันต้องใส่น้ำตาลเลยหรือว่าใส่ทีหลังมันต้องใส่ทีหลัง
น้ำตาลนี่คือหลังจากที่เรากวนจนได้ที่แล้วเราก็นำน้ำตาลทรายแดงใส่ลงไปเอาหวานตามใจชอบ
แล้วฟองนี้ต้องเอาออกจากไหนออกเลย
ฟองนี่เราก็ต้องเอาออกเลยอะค่ะเราต้องฟองออกเลย
เฮ้ยอยากทำให้กินน่ะ
โอ้โหถั่วเหลืองแค่3 กิโลแต่ได้น้ำเต้าหู้ถึง15 ลิตรแหมหม้อเบอเร่อขนาดนี้ทำทีเดียวแบ่งกันทานได้ทั้งหมู่บ้านที่สำคัญถั่วเหลืองมีโปรตีนสูงอุดมไปด้วยสารอาหารอีกมากมายว่าแต่ผู้ใหญ่นัดกับลูกบ้านเสร็จภารกิจไวไปหรือเปล่าครับเนี่ยเพราะว่าแก๊งกำนันจ้อเขาเพิ่งเริ่มทำอิฐบล็อกประสานมอทอและกระเบื้องว่าวต่อโอ้ย
ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงแล้วก็คือบ้านอัตไตอัตโนนาโส
ครับ
ก็อยู่ในฐานครัวเรือนเช่นเดียวกัน
ครับ
อัตไตอัตโนนาโสก็คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตน บ้านหลังนี้ใช้สำหรับการทำอิฐบล็อกประสานวทและก็กระเบื้องว่าว เป็นผลงานชิ้นแรกของคนไทยที่ว่าประดิษฐ์ขึ้นมา ทีนี้ส่วนผสมในการทำอิฐบล็อกเนี่ยก็คือเราใช้สูตรใช้ดิน6ส่วนและก็ปูน1ส่วนไม่ต้องใช้น้ำเดี๋ยวจะมีการทดลอง เนี่ยนี่เป็นก้อนอย่างนี้ บีบเลยครับ ใช้มือเลยครับไม่เป็นไรเรามีน้ำให้ล้าง
เตะตะกุย ตะกุยไปข้างหลัง
อิฐก้อนหนึ่งส่วนผสมจะต้องให้ได้ประมาณ6 กิโลวิธีการนะครับ เอาไม้นะครับเอาพอก่อนครับเอาไม้หักด้านข้างนะครับ
เทไปเรื่อย
เอาเทไปเรื่อยๆครับ รอบๆเลยครับรอบ
ๆตรงขอบๆอย่าให้
ได้ครับปิดขวาครับ
เอาถุงลงไป
อ่า
อันนี้นะครับ ดูพวกเราดูมันจะไม่ละเอียดยังไม่ละเอียด เนื่องจาก ส่วนผสมก็คือเวลาเราคลุกเคล้าระหว่างปูนกับดินยังไม่เข้ากันเท่าไหร่นะ
เอ๊ะทำไมต้องเจาะรูตรงกลาง
ก็เนี่ยครับที่เจาะรูไว้ตรงกลางเพราะว่าเมื่อเวลาเราก่อเสาอย่างนี้ครับ ก่อเสาได้ประมาณ3ชั้น3ชั้นเสร็จแล้วเราก็ละลายน้ำปูนกับดินให้เหลวเหลวเสร็จแล้วก็หยอดลงไปทางรู แล้วก็ มันจะเข้าไปเชื่อมต่ออย่างนี้เลยครับ เข้าไปเชื่อมต่อกัน
ข้างล่างนี้ก็
ใช่ใช่ครับผม ครับต่อไปก็คือเป็นวิธีการทำกระเบื้องว่าว กระเบื้องว่าวก็คือวิธีการแรกนะครับก็คือเราจะต้องนำทรายพาไปร่อนกับตะแกรงการให้เอาเม็ดที่ว่ามันใหญ่เกินออกไป แล้วก็จะได้เม็ด ละเอียดละเอียดเท่าๆกันเราใช้ทราย3ส่วนแล้วก็ปูน1ส่วนมาคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ ผสมน้ำลงไปนิดนึง
ครับ
ลมแรงมากสาเหตุที่เป็นกระเบื้องว่าวก็เพราะว่า เมื่อเวลาลมมาเนี่ยกระเบื้องว่าวมันเป็นรูปว่าวแต่แล้วลมมาปะทะมันก็จะกระจายตัวลมก็จะ กระจายตัว
แอโรไดนามิก
กระจายตัวออกข้างไป
ยกนิ้วให้เลยล่ะครับสำหรับผลงานชิ้นแรกของคนไทยภูมิปัญญาที่ทำให้ได้อิฐบล็อกประสานวอทอและกระเบื้องว่าวเพื่อใช้สร้างที่อยู่อาศัยที่ทนแดดทนฝนและแรงลมเห็นไหมล่ะครับทำเองใช้เองได้ของที่มีคุณภาพประหยัดเงิน ว่าแต่สามสาวแก๊งสีส้มเริ่มมีน้ำยาหรือยังล่ะครับเนี่ย
ยายเอ่ยจ้อง